ตอนนี้นะตอนนี้เพื่อนๆ FC เอกพาเพลินนครปฐมนะครับ ตอนนี้ผม ต้องการ จะมาให้ท่านเห็น ภาพ และก็สิ่งอนุรักษ์เก่าๆที่ ท่านทั้งหลาย หรือว่าเพื่อนๆอาจจะยัง ไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือเฟียนหรือว่า เฟียน หรือชาวบ้านก็เรียกว่าเกวียนนะครับ ซึ่งเป็น ยานพาหนะสมัยก่อนๆในการจะเดินทางไปไหนมาไหน จะบรรทุกข้าวหรือจะบรรทุกสินค้าก็ต้องใช้เฟียนหรือเกวียนอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นยานพาหนะเป็นใช้งัวนะครับ นี่จะใช้งัวเทียมใช้งัวเทียม เรียกว่างัวเทียมเกวียน หรือว่าวัวเทียมในการที่จะ บรรทุกสินค้าไปต่างๆ ไม่ว่าจะไป ซื้อขายหรือว่าไปประกอบกับสัมมาอาชีพเกษตรกรรมต่างๆครับก็ใช้เฟียนต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นเครื่องบรรทุกเป็นเครื่องยานพาหนะในการขนขายสินค้าไปอีกจังหวัดหนึ่ง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่จึงผม ไลฟ์สดนะครับไลฟ์ให้เห็นว่า สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นควรอนุรักษ์ และเป็นควรที่ นำพาให้ท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่เคยเห็นของจริงๆนะครับมาหาดูได้ยากหาชมได้ยากครับ ซึ่งก็หากว่าท่านอยากจะเห็นสิ่งสวยๆงามๆอย่างนี้ที่อนุรักษ์ไว้ก็อยากจะแนะนำให้ท่านมาที่วัดลาดยาไซ วัดลาดยาไซนี่ครับอยู่ที่เขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ มาไม่ยากนะครับมาดูสิ่งต่างๆ สิ่งที่แปลกและก็ได้อนุรักษ์ไว้ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งควรแก่การอนุรักษ์มาอย่างยิ่งนะครับ ถ้าท่านเห็นถ้าท่านชอบนะครับ สิ่งต่างๆ ใหม่ ๆ อย่างนี้ก็แนะนำให้มาดูนะครับ มาถ่ายรูปมา ประกอบ FC หรือว่ามาสนุกสนานมาถ่ายรูปสวยๆ งามๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องอนุรักษ์ แล้วก็ชื่นชมที่วัดยะยาไซ ได้เก็บภาพสวยๆ ของโบราณโบราณ ควรแก่การอนุรักษ์ ควรแก่การ ให้ลูกหลานรุ่นอนุชนรุ่นหลังได้เห็นนะครับ ผมสมชัยอ่อนพันธ์หรือว่าเอกพาเพลินนครปฐมเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาที่วัดราชไซ เขตกำแพงแสนได้มาเห็นภาพ ที่น่าควรอนุรักษ์เราเรียกกันว่าเฟียนหรือว่าเกียนนะครับ สิ่งที่อย่างนี้ก็ต้องชื่นชมหากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ หรือว่า FC เอกพาเพลินนครปฐมนะครับ ได้เข้ามาดูแล้วก็ ชอบก็ขอให้ท่าน กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เอกพาเพลินนครปฐมนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจหาภาพดีๆ สิ่งดีๆ เอามาให้ท่านดู เอามาให้ท่านชื่นชม แล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่ เราควรเห็นควรทำนะครับ นี่คือล้อเฟียนนะครับ คือล้อเฟียนคือล้อเฟียนที่ล้อเฟียนนี่ไม่ใช่เป็นล้อยางนะครับ เป็นล้อไม้ แล้วก็ ในการขับเคลื่อนสมัยก่อนต้องใช้งัว หรือว่าใช้ไฟนะครับที่เป็นยานพาหนะนี่ครับเป็นยานพาหนะที่ใช้ให้งัวให้ไฟเทียมเกวียนเทียมเกวียนนะครับ นี่ก็ขอให้ท่านชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอกพาเพลินนครปฐมนะครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ